ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับ เช้านี้ก็อยู่กับนอนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งแล้วนะครับ เช้านี้ก็จะพามาเอารถไปไหว้นะครับ นี่ครับก็มาจอดอยู่หน้าบ้านเสียตินครับ ดำเห่าทำไม เดี๋ยวย่างเลย ไอ้บ้าเอ้ย ฮะ นี่ครับทอทงก็กำลังเช็ครถครับ พวกตะโอยังไม่มาครับ นี่ครับคุณปู่ก็จอดอยู่ในดงนี่นะครับ พี่โยรถโอ้ยตุกลาว ฮะ มอด จอดชิงชิง
สุเตติด
คือเสลียว
โทยัง
ริเซตเนื้อ
เอเลยพี่บุญ มีอะไรมุยเบะมั้ง
อ๋อจ้าสตาร์ทตอนไหน
ตอนนู้นจริงได้มุกนะ
เนี่ยจอดตู้ลังตะยูนะนะ เนี่ยเช็ครถ พร้อมลุยงานครับแต่ว่าวันนี้ไหว้รถก่อนครับ ไอ้มันเช็คอันนี้ไอ้หยัง ตาติดไหม ยังไม่ได้ลองเลยครับ นี่ก็มาแต่เช้าครับสองคนครับ ลองสตาร์ทดูครูเอลองสตาร์ทดูติดไหม หืม เด้ แบตบัตบ่ โอ้เขาได้ยางคู่ใหม่ เหมือนยางของไอ อนุเลย ที่หน้าเวียน นี่ครับ เจ้ามีนาเมษาอะไรเขาก็จอดอยู่นี่ครับ <coughs> น้องมอมแมม ครับเจ้ามีนา คันนี้ไม่ได้ล็อกนะแต่ว่าเปิดยากมากเลย เนี่ย เขาเปิดกันยังไง โอ้ พุงกีเขามีเชื่อมเหล็กอะไรทำเป็นรูปแบบ ยี่ห้อหรือรูปอะไรเขาด้วยนะ ใหญ่ดีนะครับคัน โอ้โตมาแล้วครับ โอดัมปิ้งมาแล้ว โซไล เมียงเจ แต่จัดไรเดอร์รวยไหม เนี่ยไม่คงไม่โคก็เอาไปหมดนะครับ เนี่ยครับไอ แขนยกอ้อยครับ ที่เอาใส่เจ้าพายุ แต่ว่าเจ้าพายุขายไปแล้วนะครับ ติดเปล่า เฮ้ยติดเว้ย <laughs> ต่อไปก็เป็นคุณปู่นะครับ จะให้ทอทงเช็คครับ
นี่วะ
ฮะ รถเขามีแต่กินน้ำมันคันนี้มันกินน้ำ อุ้ยตายแล้ว โอ้กรองกันอยู่นี่เลยวะ ว่าเท่อะ เฮ้ยหมดเป็นลิตรเลยนะ เดี๋ยวหม้อน้ำรั่วเนี่ยแบบนี้ นี่ติดมาคุณ เนี่ยฝากระโปรงนี้รุ่นมือค้ำนะครับ นี่ครับเห็นไหมมือค้ำอยู่นะครับ
เฮ้ยไม่ใช่เบิด
ไม่รั่วเนี่ย ปิงเอ้ย อ๋อไม่ครบ สปอร์ตแต่บัตรไหน
เนี่ยในกินเบิด บันเนาะ
เอาไม่ลง เบอร์ทำไมเจ็บไหม เดี๋ยวกระตาร์ดดูครับ ว่าติดหรือเปล่า
ไม่ได้ไง
ฮะ โอ้ยสภาพคุณปู่ยังรอเลย ลองสตาร์ทดูครับว่าติดหรือเปล่า นี่ครับเป็นระบบไฟครับ ดึงปาบ บิดกุญแจปาบครับ น่ามองเห็นมากเลยครับ เอ้าเตรไม่ดังตายแล้ว สตาร์ทดูครับ ติดเกียร์ นะครับสตาร์ทติดแล้วครับ ต้องเอากรองทับไว้ครับไม่งั้นดับ ไป สตาร์ทคุณปู่ไปแล้วครับต่อไปก็เป็น รถไถครับ โอ้โบเปียกนิดหนึ่งครับ รถไถนี่เป็นรถประจำตำแหน่งของพี่เหลานะครับ ว่างยัง ยันมานี่ถ้าเกียร์ไม่ว่างสตาร์ทไม่ติดเนี่ยไม่รู้มันเป็นอะไร ใส่เกียร์3เลยครับ3ถอยหลัง โอ้ถอยเร็วครับ นั่นดับ เอา สงสัยจะขับไม่เป็นแล้วแบบ เอ้ยเดี๋ยววะเนาะ เกียร์อะไรจ๊ะเกียร์หนึ่งครับ <laughs> มา แน่ <laughs> โอ้ยได้แล้วครับ นี่ครับเจ้ายักษ์ก็จอดอยู่นะครับ แล้วก็ จะมีพวกเจ้าซุปเปอร์เกรด คันคุณปู่ก็มานะครับ สั่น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  เราจอดฝั่งนู้นดีกว่าครับ รถสั้นๆเรามาจอดฝั่งนี้ครับ เช่นรถไถครับต้องจอดฝั่งนี้ครับ นี่ครับเรียบร้อย โอ้ไม่ได้ขับนานนี้ดับนะครับรถไถ ครับเรียบร้อยครับ นี่ทอทงก็ออกมาแล้วครับ โอ้ติดอะไรมา พอ ถอยขึ้นถอยขึ้น เด็ด เรียบร้อยครับ
เอาคันนั้นมา
อาชีพเงิน
หน้าตูน โอ้ครับไม่โค้งวะ โอ้ไอ้ซุปเปอร์เกตอยู่
ไปครับไปเอาน้องใหม่ครับ มันก็น้องใหม่ตัวหนึ่งเนาะ สตาร์ทเจียบด้วยอ่ะ มันดุรุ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 นะ นี่เนี่ยทงเฟส3นี่ เตอร์ฮิปเนาะ ฮะ คันน่ะ เออก็น้อยด่านี่ กระเตือนเนาะ เนาะนี่เจียบ
ยืดตึก ไม่หรอ
เลย สลาย ไม่ สตาร์ทเจียบ เบ็ดไปต้น ไปคือไปหน่อยงัดเลย
ไม่ได้พ่วง ไม่รู้แล้ว
รุนรุนรุน <laughs> รุนโบกเตียเลยตื้อ
รุนโบกเตียเลยแล้ว
เออโบกเลยเลยอับรีกับเมียนกัน ต้องย้อนนี่ใจเนี่ย นี่โยแต่เตรบ้าน โยไก่ใจซุ่มไก่อะ
เนี่ยเราเตะเป็นเซนครับ
ทีอันเตรปลอดไทยไปโจล้านพอเจียน คอดแต่ซุ่มไก่ก็ดอลเลย